แดดครับ
ได้การ ได้การ อันนั้นมันมุดเข้าไปแล้วทางหลัง ทางหลังเจ้าฮะ
โอ้ย ตายโต
ตาย ขี้ตมเต็มหมดแล้ว
สวัสดีครับผมครับ พบกับช่อง Kiatnamkin ครับผม มื้อนี้สิพานำมากินปลาครับ ได้ยินข่าวว่ามีหมู่มีฝูงเพิ่นเหมาสระไว้นะ เท่าใดก็
2,000
2,000 บาท โอ้ 2,000 บาท นี่ครับ สระกำลังสูบอยู่ครับ นี่ครับ สูบได้ประมาณจัก 2 ชั่วโมงแล้วเนาะ มานี่นะครับ ก็สิบ่ได้งมง่ายอยู่มื้อนี้ เบิ่งน้ำแล้ว มันมีนาคตัวเดียวครับ มีนาคตัวเดียว คิดว่าสิบ่ได้งมง่ายมื้อนี้ บรรยากาศก็จักบ่ได้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอยู่ บางเทื่อดูดไปแล้ว ฝนตกมาใส่ก็คือเก่า เลย เอ้า พู้นแหละ บัดงมพู้นแหละครับ จั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะ เบิ่งนำกันครับ ตัวนี้ก็พาไปเบิ่งบรรยากาศนำสระนะครับ เหมาสระ 2,000 พี่น้องเอ้ย จักสิได้คุ้มอยู่ 2,000 นี่ มานำเบิ่งเพิ่น มาเล่นนำเพิ่น เพื่อได้กินนำเพิ่น <laughs> เพื่อได้กินนำเพิ่น นี่ครับ สระครับ ประมาณนี้แหละครับ เป็นสระโครงการของเพิ่นครับ สระโครงการรัฐบาลเพิ่นขุดให้ มีปลาบ่อนอยู่นะพี่น้องเอ้ย แต่สิปลาตัวเดียวมันขึ้นมาบ่อน เพราะว่าหลายตัวขึ้น ดังไฟท่าเลยครับเพื่อนเนี่ย ยังไม่ได้ปลาปิ้งกันดังไฟท่าแล้วโอ้เห็นยังไล่มดบ่ โอ้มดหลายเท่านี้ มดหลาย มีมองอยู่เลยครับมีมองนั่งเลยนี่มดตอมมดนั่งใส่กับมดตอม เพียบเลยครับ มดบ้านเขาเอิ้นอย่างมดดินบ่ มดดินมดมันอย่าง มดหืดบ่นี่ นี่ครับนาคตัวเดียว <laughs> นาคหนึ่งตัว อุ้ยได้สิแล้วบาดนี้เอาถ้าเบิ่งเอาครับ ผู้มองใดก็มีแต่มดโอ้ย มดมากวนเลย ครับถ้าเบิ่งตอนงมเลยครับผม โอ้สิได้หลายซ้ำซื้ออยู่บ่ ตั้ง 2,000 เนี่ย <laughs> ซื้อซาเขาสองเหมาซา 2,000 ครับตอนนี้ในระหว่างรอ สระแห้งครับผมก็มาเบิ้งเพื่อนเบิ้งเขาเจ้า ติดแผงโซลาร์เซลล์ครับ สูบน้ำใส่นา แผงโซลาร์เซลล์ครับ เพื่อนเราไปติดครั้งแรกเบิ้งศึกษาเอาครับเอง อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเพื่อนครับ พระอิเล็กทริก ติดเส้นนี้สองแผงแล้วมาสูบน้ำอยู่ตรงนี้ครับ สูบน้ำใส่นาครับ ลองเพิ่นลองเบิ่งครั้งแรกพุ่นนะ สิเป็นคือเขาอยู่บ่ สิประสบผลสำเร็จคือเขาอยู่บ่ครับ ลองครั้งแรก บรรยากาศทุ่งนาครับ แผงนี้เป็น ขนาด 450 วัตต์ครับ
โมโน half cell นะสองแผง แล้วก็ส่วนปั๊มนี่เป็น แฮนดูโรครับแฮนดูโร750 วัตต์ หรือ1แรงนะครับ
นี่บ่
ครับ นี่คือส่วนของปั๊มครับ ไอ อินเวอร์เตอร์ของปั๊มครับ
DC
ครับ DC ปั๊ม
อย่างเดียว
DC ครับ
ครับ
ปั๊มยังไม่ได้เอาลงมาครับ
โอ้อุปกรณ์ยังอยู่ใน
ครับ
มอไซค์อยู่
เดี๋ยวลอง อะไรครับ เอาแผง เชื่อมแผงก่อนครับ แล้วเสร็จลงปั๊ม บ่อกับประมาณ30 เมตรครับ แต่น้ำนี่ประมาณ
นับจากบนดินลงไป
2 เมตรครับ
นับจากดินลงไปเท่าไหร่
ครับประมาณ2 เมตรครับเปิดเบิ่งเลยครับ
อ๋อ2 เมตรแต่เจาะความลึก 30โอเคครับผม
ครับ
ถือว่า น้ำดีน้ำลึก
น้ำดีครับ น้ำประมาณ2
น้ำตื้น
เมตรครับ
แม่นแม่นแม่น ถ้า ให้บริษัทเขาทำประมาณจากบ้าน
ประมาณ30,000 กว่าครับ
อ๋ออันนี้เข้าอุปกรณ์เท่าไหร่นี่
ค่าอุปกรณ์ประมาณ อันนี้ว่าประมาณ20,000
20,000
20,000 กว่าครับ
ว่าเขาเอาค่าแรงเนาะ
ครับ
นี่สามารถหากินได้เลยบ่ สมมุติว่ามีคนจ้างไป สมมติว่าประสบความสำเร็จมื้อนี้แล้ว
ได้ครับได้เลย
โอ้ติดต่อเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับถ้าสำเร็จ <laughs> คือทั้งที่เรียนมา ที่ศึกษามา กสิรับ
ครับสนใจติดต่อได้ครับ วันนี้อันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับบ่ค่อยมีแดดบนอยู่ที่ อันนี้เขารอบอันนี้ รอบอยู่ที่14ขึ้นแล้วรอบ วนอยู่ที่ 86.0 86.8 ครับ นี่รอบ มันบ่ค่อยมีแดดนะมันนี่มัน
พายุเข้า
คือ
แต่มันสุดบ่นี่ มันสุดเป็นยังผิว
ยังรุดนะ คนละโป้แคมมันก็มีหลายตัวเลย มันทุก นั่น
นี่ขั้นตอนการต่อท่อครับ หย่อนทีละท่อ สำเร็จจนได้ หากินได้แล้ว <laughs> เดี๋ยว
ถ้าเอาข้างเดียวมันพุ่งพูดเลยบ่
ได้การได้การ แรงใช้ได้แรงใช้ได้ นี่คือขาวอยู่นะ พูดเหมือน โอเคผ่านผ่านผ่าน ตาปลาเห็ดนี่พร้อม มาแล้วครับผมพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ไปสระปลาบัดนี้ไปดูดปลาบัดนี้ ครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ ประมาณ จะทุ่มนี่ ทุ่มกว่าเลยครับนี่ ใกล้ ประมาณครึ่งวันนะครับที่สูบสระปลา <laughs> คำนวณผิดพลาดครับ คิดว่าสิแล้วเลยมันบ่แล้วนี่ ว่าสิแห้งบ่แห้งนี่ ตัวนี้2 ทุ่มเลย ใกล้2 ทุ่มเดือนช่วงเดือนครับพี่น้อง เดือนสวยมากเดือนขึ้นเดือนขึ้น บรรยากาศครับกินข้าวรอกินข้าวรอครับ กินข้าวรอ กินไข่มดแดงไปก่อนเดี๋ยวปลามาทีหลัง
ไข่มดแดงซาวเกลือ
<laughs> อันนี้ ดังไฟไปรอปลาครับ ดังไฟไปรอปลาไปเบิ้ง สถานการณ์มันสิแห้งทำไงเลยนี่ ปลามัน หลายทำไงไปเบิ้งอยู่ห่างหน้ากูครับ ตามมาตามมา อ้าว
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts.
แม่นที่พ่อนี่ บ่เห็น
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันที่2
เอาอย่างไปอัดไว้เนาะ
สำหรับการสูบครับผ่านไปคืนหนึ่ง กำลังจะเดินทางเข้าสู่24 ชั่วโมง หาก็เริ่มเห็นสันดอน เป็นบางส่วนครับ เริ่มเห็นปลาแล้วละ เอาละครับเริ่มแห้งแล้วครับ หลังจากสูบมาผ่านไป24 ชั่วโมงครับ สระ 2,000 น้ำ3 เมตร สูบหมดมือหมดคืนครับหากสีแห้งโอ้ย พาเบิ่งครับป่าจักสิคุ้มบ่คุ้มกับค่าน้ำมันมื้อนี้ ก็ติดตามตอนต่อไปครับ โอเค โยมันลงน้ำอีกได คือผมมีผู้เอาซะ ไอ้อะมาเอาหน่อยไหม ไอ้อะมันจะตกลงมาแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปเอาถังอยู่ ครับ สระน้ำแล้วบาดนะ เครื่องสูบบ่ทันแล้ว มันเก็บก็เก็บไป อันนั้นมันมุดเข้าไปแล้วข้างหลังฮะ ข้างหลังเจ้าฮะ โอ้ย้อนแสง น้องจะพามันเลี่ยนเหรอ โอ้สูน
โอ้ ต่อต่อ จำได้ชื่อ แก๊กมาทางนี้แก๊ก ทางพี่
ปลาทุทุง
โอ้ยยกสองโคลูก โอ้ยตายต่อ
ตายขี้ตุ่มเต็มหมดแล้ว
เอา ว่าป่าเต็ม
เริ่มไหลลงไปไหลลงไปแล้วครับ ที่เหลือแต่ผมได้บัตร อีกแล้วครับตัวที่สี่พูดละไกลๆเป็นเสื้อเหลืองๆปลาข้อเท่าขึ้นมา ตัวที่สี่ครับ ประมาณ2 โล 3 โลนี่แหละ โอ้มันคนละตัวนะ โอ้
ครับ
ไปการตัวใหญ่
น้ำมันออกป้องบ้องได้หู บัว
นี่ครับบรรยากาศ
พักตับก่อนปีนึง
กินยาก่อน ชุบกำลังเลยที่เลยมอมชุบ